สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ เจอกันอีกครั้งนะครับในปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับของสำนักข่าวท้องถิ่นที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ผมก็ติดตามสำนักข่าวนี้มาตลอด สมัยก่อนก็เป็นในรูปของหนังสือพิมพ์ที่จับต้องได้ปัจจุบันก็เพิ่มลักษณะการนำเสนอเป็นออนไลน์มากขึ้น น่าสนใจครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็ก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุมพล ชื่นจิตต์ศิรินะครับ เป็นรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่คณะนิติศาสตร์ด้วย หลายท่านคงได้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเพราะว่าเราก็เจอกัน ในหลายรูปแบบ นะครับถ้ามาพูดถึงปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปต้องบอกก่อนว่าโลกใบนี้ไม่ได้โลกใบเดิมเหมือนที่เราเคยเจอกัน อันนี้ทุกคนทราบนักศึกษาทราบนักเรียนทราบ แต่ในการทราบความไม่เหมือนเดิมดังกล่าวเนี่ย มันก็จะต้องมีองค์ประกอบในการที่จะทำให้ทราบแล้วอยู่ต่อในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ทุกมีได้ครับแต่อาจจะให้น้อยหน่อยแต่จะต้องทำอย่างไร ในมุมมองของนักกฎหมายนะครับเพราะว่าผมก็สอนกฎหมายสมัยนี้ก็สอนนักศึกษายากหน่อยครับ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เพราะงั้นถ้าเกิดเรามองถึงภาพปัจจุบันสังคมปัจจุบันสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน มนุษย์หนึ่งคนจะต้องมีอะไรบ้าง ในการดำเนินชีวิต ผมพูดบ่อยนะครับทักษะ ที่เราชอบเรียกกันว่าเป็น soft skill ทักษะการเรียนรู้การฝึกฝนการลงมือทำฟังดูง่ายนะฮะสามคำนี้เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะหลายอย่าง หลายกรณี หลายคนก็กลัวว่าต่อไป เจ้าหุ่นยนต์เจ้า robot เจ้า เอ ไอ จะมาแทนอาชีพบางอาชีพ ไปแล้วหรือไม่อย่างไร ซึ่งเรามนุษย์ซึ่งมีความรู้ความสามารถแตกต่างจาก เอ ไอ อย่างไร สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้ ได้ฝึกและให้มีประสบการณ์มากขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการปรับตัว ถ้าเราปรับตัวได้นะครับอันนี้ชนะไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ทั้งนี้นะครับปรับตัวได้แล้วเนี่ยผมจะพูดกับนักศึกษานักกฎหมายเสมอว่าการเป็นนักกฎหมายที่ดี ในปัจจุบันควรจะมีสามอย่าง นะครับอันที่หนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็น ฮัส พูดกันง่ายๆคือ ความรู้ทฤษฎีหลักการต่างๆเนี่ยนักกฎหมายต้องมีอยู่แล้ว อันที่สองก็คือการรู้รอบด้านคือการบูรณาการสิ่งที่เราอยู่รอบด้านเนี่ยเข้าด้วยกันนั่นคือสิ่งที่สอง และสิ่งที่สามก็คือที่ผมพูดก็คือเรื่องของ soft skill ทักษะการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนด้วยกัน สังเกตนะครับ ช่วงหลังนักเรียนก็ดีนักศึกษาก็ดีจะต้องไปมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซะมากกว่าที่จะเป็นมนุษย์หรือคน นั้นสิ่งนี้ น่าเป็นห่วงครับ ว่าในอนาคตถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปเนี่ย ความเป็นมนุษย์ของเราจะลดหายไป เพราะงั้นผมเลยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปได้เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องมีคือเราต้องมีการเรียนรู้และพยายามฝึกฝนในสิ่งที่มัน อยู่กับโลกมนุษย์บนใบนี้ได้ แล้วก็ลงมือทำ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับในความเป็นจริงแล้วมันมีอีกมากมายที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาหรือก็ต้องเอามาปฏิบัติให้ได้ เพราะงั้นในสิ่งที่ จะเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่า แรงบันดาลใจของทุกท่านที่จะทำให้อยู่บนโลกใบนี้ได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ การปรับตัว การปรับตัวการปรับระบบความคิด การปรับปรับระบบการสื่อสารการปรับระบบการทำงาน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ท่าน มีความสุขขึ้นมาได้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในปีต่อๆไป ในเดือนต่อๆไปในวันต่อๆไปหรือทุกนาทีต่อๆไปเนี่ย เราทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป แต่ทั้งนี้ อย่างที่บอกนะครับทุกอย่าง ต้อง เป็นองค์ประกอบร่วมกันหมด คงไม่สามารถทำได้โดย มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในทุกๆปี เราจะมีการพัฒนา บนโลกมนุษย์ใบนี้และศักยภาพของมนุษย์ทุกคน ให้ยิ่งขึ้นไปให้ดียิ่งขึ้นไป นะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ